สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิลป์ลำเพลิน Official นะครับ เอา นี่ไงทีมงานเป็นทีมงานวงสองนะครับมาเก็บ เอ่อ ลำโพงนะครับ เครื่องเสียง lighting นะครับ เป็นของ ทีมงานวงสองเข้ามาเก็บครับ ส่วนทีมงานวงหนึ่งเข้านี่แหละครับ แอล อี ดี ครับพี่น้อง เฮ็ด แอล อี ดี แล้วก็มาเก็บเวทีต่อครับ ฤดูกาลหน้านี่ตั้งเวทีแล้วมาเฮ็ด แอล อี ดี ครับ อ่ะ บ่ได้ใส่เงินครับพี่น้อง อ่ะบ่ได้ใส่แท้กันนี่เฮ็ดงานหลายไปตายก่อนนึง ตายก่อน เออ บ่ได้ใส่ดอก อ่ะโมโมซีบายพะนะอย่างเนาะคือว่าโมซีบายซีเบยเนาะไปบายหยัง
ทั้งสี่ทั้งใบหมดแล้ว
เออทั้งสีทั้งใบติโอ้ เรื่องสียกดัก เอาอาหารหมู่บ้านตัวนี้ไหม อ่ะ อาหารหมู่บ้านตัวนี้
โอ้ค่อยยกมาก็อีค่อย ลาบหมูกินบ่เบิดว่างก็เลยใส่หม้อไว้
โอ้ ของหมู่บ้านตัวนี้เนาะ
โต๊ะจีนติ
ฮะ
หมูโต๊ะจีนติ
เนี่ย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 เพียงหักเพียงหักเพียงเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่หมู่บ้านเนี่ย เนี่ย
มันแซ่บดิซิมให้เราเบิ่งนี่
จักถือถุงไปสองหน้าแล้วเลี่ยมหน้าสองรอบก็ใส่ไผ่หน้าแล้วเปียวเอาหั่นดอก อืม
มันสิเบิดยันเรายาน
มันเดี๋ยวทำมันยองมัง ถือถุงมันก็เบียร์โอ้มาแม่กว่าว่า นี่แม่กว่ามุโตตัวไห่เอามานี่แหละตัวไห่เอามาให้ทีมงานกินนี่นี่นี่เนี่ยแตกสวดสวดอยู่เนี่ย
คือห้องหลายเดี๋ยวคนร้อย
อืมนี่ครับใส่กำลังหลายครับพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ ใกล้แล้วแล้ว
มึงเห็นเขาใส่ถ้วยมึงว่าเขากินข้าวเจ้าอ่ะ
มันก็เหนียวจีเอาช้อนตักไหมนะ เอาช้อนตักมันก็เหนียวจี
เห็นเขาถือผู้ละรวยรวยควายเขา มึงว่าข้าวเจ้า ก็เปิดกระฝาหักแล้วเลือบงับเลย
อืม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  อืมจับเปียกเอาเอาอืมเอาเอา ให้อยู่สองบวกกันอยู่ว่าพวกเรื่องนะ
ขาหมูก็ไม่เลือกขาหมูอ่ะ
ใช่ครับหมู
นี่ทางน้ำแข็งมันนะ
อืม
ตั้งแต่จานเปียกนี่ทางน้ำแข็งมัน
หาหมูหมูขึ้นตัวกินดิ
ในในถุงกันมัดเลยบ่
เออ เลี้ยงหกเจ็ดจุดผมนะเขาเจ้าเลี้ยงหัวให้
จะมากเลยไปให้หมูหามา
มาเอาแล้วก่อน มึงไปยิงแถวแค่ยาเป็นร่มใหญ่ หามือกินข้าว เรื่องใดก็ตายอยู่แล้วเบิดเมื่อ
ยันหักแตกเลย
กิน
กินกินไหนมันหัก หักแล้วก็กิน
เลีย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 
ไอ้ก็ถ้วยให้เบิดก็เอาถ้วย
อยากหักบ่ ฮะ อยากอยากหักบ่
ไปอยากหักก็ถือถ้วยมาตู้
อยากหักสวยๆ อืม
เนี่ยในถังน้ำแข็งนั่นน่ะน้ำล้างมือ
เดี๋ยวอยู่ในถังนี่
พี่น้องครับของห้องครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับไม่ใช่เดินด้วยขา เออถืออยู่หันเด้อจังมายังมาเด้อ ทายไปรวดจังมายังมา
ออกน้ำให้สิเลย
ท่านได้กินแล้วโย่จังมายังมาเมียน
ไอ้นี่แหละ บ่ายเอ้ยกลับมามีของฝากของฝาก เอฟ ซี เต็มรถเนาะ
อืมเอาว่าแบงค์เอาเดี๋ยวซ่องเอาวะ เดี๋ยวแกไปซ่องจะเอาวะ เฮ้ยแกซ่องเอาวะ
ไล เอฟ ซี ตัว ไอ้เนาะ เอฟ ซี อ่ะ
อืม
สินซ่าสินไส้ไปเห็นบ่
งานเพื่อน
เดี๋ยวเปียงพอไหม
มาแม่ตัววันที่งานเบื้องหลังเฉพาะกิจ
เปิดดักเปิดดัก ดักรถได้ประมาณดักคนเปิดดัก
เปิดฝาดากมัน
โอ้ยหนีไหม
อ่าเอาเลยหันเอา
ขาผมเนี่ย
บ่ฟังเด้อมามา มาบางกันมาบางก้อนน่ะกันได้ห่างเราบ่ฟังเลยเอา
อืม อืมอืมอืม
น้องมึงน่ะเนาะ
แล้วบอกงอกกระป๋องอ่ะ
งอกระป๋องกูคือบ่ได้วะ
เอาบุญตัวนี้เปิดโต๊ะ
กูว่ามันต้องกูออกไปกระป๋องหนึ่งคือบ่เห็น
เปืนบ้าน
หัวเออลำเย่
บ้านนี้ยังดอกตำบลหนองบัวเราบ้านเจ้าล่ะ
บ่งอ
บัตรละสองร้อย ลงแห
บ้านไหนก่อนบ้านไหนก่อน
บ้านหยัง
รับประกันความผิดหวัง
บ้านไหน
บ่ผิดข่อยเบิ่งในคลิป
บ้านน้องบัวผมว่า
บ้านไหน
ปลานิ่นอัศจรรย์เลย
นี่ว่าน้องบัว
บ้านน้องบัว
ตำบลหนองบัวมันบ่ฮู้จำข่อยจำชื่อบ้านบ่ได้
บ้านต้องซื้อบ้านมันมีหลายหมองเนาะ
เป็นยังไงเป็นจะคือปะ
คือเยอะทางนั้น
อร่อย
ฮะ
อร่อยบ่
คือมั้ย
แม่น
อืม
บ่เลี้ยงคือมันคือ
คือภาพไผ่บ้านไปหรอมีแหต้องอยู่
อร่อยไม่น้อย
แหต้องยังอยู่
อันบ้านโนนเนียงมันก็ติดถนนทางนั้น
อร่อยไม่น้อยพะนะพะน้อยไปเอา
มันคันมาฮะคันมาเขา
น้อง
ตำบลหนองบัว
เวทีตั้งเวทีเนี่ยอยากไปบ้านแงน้ำกันรถบัส
มันคือบ้านเออบ้าน
เอ๊ะ
โอ้ทำไปหันเดียว
ว่าตำบลหนองบัวไส
หนองบัวโกโถนี่ล่ะ
ทำจี้ไปหันเดียว
มันหลบ
น้องบัวโกสมนี่ละน้องบัวโก
รถเสื่อมเนี่ยนี่
อืม
เขาเวทีเนี่ยตั้งบ้านแงดูดิ
ไปเอาเงี้ยไม่ยังคนจะเหนือต้องไม่ขออยู่ไหนไปเอาก็เอา
พื้นละสองร้อยเป็นตะไปอยู่หรอก
เออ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 ของผืน
เป็นตะไปอยู่
ก็จมอยู่หันละ
อย่าอย่าตรงไหนบ่เอาแล้ว
มีหอดไฮโลเรียน
ฮะ
อย่าทางยังหนีบ่เอาแล้ว
โอ้
ว่า
อันนี้มันจะไปเสียตื้ม
อาศัยยืมพวกนั้นพวกนี้เดี๋ยวไปเนี่ย
แบกแค่ไปเรียนไฮโลแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวไป
มีหอดไฮโลเลย
ไม่ว่าคือขันแก้มของบ้านเยอะ
เออมอง
มันเราเรื่องเวทีบ่
มองเดียวละ
กวยน้ำเรื่องเวทีบ่
อืม
โอ้ยผัดผักอันนี้ขาหมูร้อนๆโอ้ยเย็นไปหมด
เดี๋ยวไปใส่น้ำแข็งไว้อีก
กระดูกให้ถุงไปถ่ายเด้อ
ปลา
ไอ้ถุงผ่าไปถ่ายนะ
เขาบอกคนหลายขาหมู
แล้วต้องหาแล้วต้องหา
มีบุญกูต้องรอถังได้เห็นไปเงี้ย
อืม
โอ้ยอิ่มก็เบื่องานเลี้ยงไปยังหรอไม่ขาหมูกันเลย
ข่อยก็บ่ได้มาหลายข่อยได้มาหกขาหนึ่งเนี่ย
โอ้เอาไปเอาไปไปดักมันท้องจะขานะ
เอาอยู่ไหนครับเนี่ยเดี๋ยว แต่ว่าหกขาพอนะ
เอา
เอามันเหลือหกโต๊ะเนาะมื้อคืน
นี่
เออเดี๋ยวไว้ไว้ได้ยันไปกิน
เอาแต่เมนูขาหมูแต่บ่เอาเมนูอื่นทีนึง
เออเอาไปกินหลังเวที
เขาเจ้าซ่อนซักขามือก็ไปซากมา
เมนูอื่นเอาไปไว้แล้ววันนี้
อันนั้นก็อันนั้นก็ห่อให้ไปขาหนึ่งอันนี้ก็ห่อให้ไปสาม
ช่วงฟังยกครับ
อันนี้เอามาอีกสาม
โอ้
จอมอห้อมแล้ว
ลงมองเขาดีๆนะ คือกินใหม่นิด
เอาคนเหย้ามาล่ำเนี่ยแม่พวก
ๆเนี่ย
ตาฟางนี่ไปหนึ่ง
อืมจะกินใหม่นิด
มาเบิ่งแต่ลำล่าก็มาเข้าไม่เลย
ๆเออ
เป็นยังไงล่ะเขาเมื่อคืนพะนะ อัน บ่ได้วางสั่นดอกแล้วมันบอกว่าคลิปบ่ได้
อืมเรารอดวางเลย
เพิ่นไปบายหัวเมียเนาะ เออเพิ่นไปบายหัวแม่เฒ่าวานเมียเนาะลูกหนึ่งเขายามมื้อเช้าเพิ่นเพิ่นลุกบ่ได้อะเพิ่นนอนเพิ่นแต่งงานใหม่อะ ก็สิหารอบหาเที่ยวหกเที่ยวพุ่น
อืม
เฮ้ยอีหามึงจะมาดีแท้มาดีแท้พะนะไปหยุมหัวแม่เฒ่าอย่างเงี้ยมึงคือดีแท้พะนะ
อืม
เว้ย คือดีแท้แม่เฒ่าง่วงเว้ยมึงมันดีหยังล่ะกูสิฮู้นำหัวสุติบ่ได้ไหมเพิ่นวานเมียเจ้าของไหม
อ่ามันก็ดีเจ้
มันคือเออดีแท้นี่ไหม
<laughs>
มื้อแรกเด้เพิ่นพ้อกันไหมเนี่ย
ฟาดแม่เฒ่าดิ
เออแม่เฒ่านั่งผิงไฟยามหนาวนะเพิ่นจำบ่ได้นะมันคือกันเนาะ กูสิฮู้นำแม่มึงติว่านี่ไหม
อ่าพี่น้องใช้งานเบื้องหลังนะครับเฮา นี่นะครับ
ที่ที่เราไปเอาทอดไก่ไม่อีก
เนาะคืออย่างนี้
เราทอดนี่คือ
มึงบอกผู้ใด แล้วตู้ถือถุงไปเขาก็โอ้โอ้อยู่หมู่บ้านน่ะ อืม อืม
เมนูกินกับข้าวเหนียว
ว้าหมู่บ้านเขาโมโหนี่เขาโมแล้ว
อยากหาเจ้าของ
ตำต่อไปเขาจะมาตำตอนนี้ตำแล้วแหละตุ้มตำ เพราะว่าเขาจะปลาหุ้ง
ถือถุงแบบถือถุงหิวไป โอ้วันนะจะกล้าอันแบบว่า ถือถุงหิวออกไปกว่าโอ้ขนาดนี้เลยบอกว่า
เอาเอาไปแล้วเพิ่นให้ไปตั้ง ตั้งมองไหน
ตั้งแล้ว
ตั้งต้นหน้ามองกันไปที่สองนั่น
ครับ
สนามหญ้า
กินมาก
อืมน้ำหนักครึ่งนึงเดือนครึ่งนึง
คนหนึ่ง
มันเก้าจ้ะ
เนาะเรียกว่า
มุนอุ้ยปุ้ยมันเริ่มหินเลยล่ะ
ไอ้แม่นว่าเออที่แรกก็บอกกันบ้าน เอาไปกองไว้นะ
อืมอ่ะพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมจบแล้วก็แล้วก็แจ้ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
หมอลำก่อนเนี่ยคืนว่าก็เอาไปกวาง